สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ มื้อนี้พามาหาเลาะหาเนี่ยกินกันครับ ดักหนูครับ ทางกับบ่งามมาเลยครับ นี่ ไม้แรกครับ เป็นตะคือบ่ รอรุ่นมือเสาครับ มี ห้อยขี่ห้อยหยังมันอยู่ครับ แต่ว่า สิมีโตบ่ หาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวโดนมาเทื่อช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ พามาดักหนู รอหาแนวกิน หมานบอมือเสา นี่ครับ หมายสองครับ แต่เบิ่งกัน มันก็น่าสิมีโตอยู่นะครับ ว่าห้อย โกย หูไหมมีหูมีหยังแบบห้อยยางห้อยหยังอยู่ครับ นี่หมายสามครับ ปลายางครับนี่แถวนี้มีแต่ปลายางครับ มีหญ้าค่าอยู่หน่อยนึงครับ นี่ครับ ห้อยมันโกยไม่ไหมโกยขี่ก็นี่ไม่ไหมครับนี่ นี่ไม้ซีครับ ห้อยมัน ห้อยมันเล่นอยู่ได้ครับแต่บ่ฮู้ว่าสิมีโตบ่ ครับเบิ่งมือเต่าครับ นั่น เบิ่งดิครับ ห้อยใหม่ๆได้ครับ ห้อยมันโกย กินยาฆ่าครับ นี่ เบิ่งครับห้อย ห้อยมันกินยาฆ่า ใหม่ๆหนึ่งครับ แต่ผมว่า ก็น่าสิมีโตอยู่แล้วครับ โอ้หมดขึ้นแล้วนะ เบิ่ง คอยมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับ ว่าพ่อเด็กกินบ่ โอ้ต้นม่วง สวนยางกับบ่ใหญ่สวนยางผมครับนี่ บ่ได้ดูแลได้ยังเลยครับปลูกมาเจ็ดแปดปีแล้ว มันราคามันถือก็เลยบ่ได้เบิ่งครับ เอาไว้ปลูก ซาลมซาแรงไปครับมันใหญ่ตามภาษาของมันเอง ไว้ก็คงสิได้ตัดนะครับตัดขายต้นเอา มีคนเบิ่งมีคนดูแลแม่ก็บ่ได้เบิ่งแม่ก็เฒ่าครับ เจ้าของก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ มันใหญ่เป็นบางต้นครับ บางต้นก็ใหญ่บางต้นก็บ่ใหญ่ เพราะว่า บ่ได้ดูแลปานใดครับบ่ได้ดูแลเลยแหละครับ นี่ครับ มันก็ใหญ่ บ่ทันเขาหรอกครับบ่ได้เบิ่งเนาะ รอถ้าแค่ว่า ถ้าย่างราคาขึ้นก็คงสิได้ดูแลเบิ่งอยู่ดอกได้ดูแลเอาอยู่ดอกครับ นี่ก็ราคาขี่ต้นไอ้กิโลจักบาทบ่แต่ว่าก็ถูกอยู่ครับบ่คือสมัยแต่ก่อนช่วงที่ผมปลูกใหม่ๆราคามัน หกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับ ราคาขี่มันขายขี่อย่างเดียวบ่ได้ขายแผ่นนะครับ นี่ มันก็มีมันก็ได้ทำนี่แหละครับบ่ได้เบิ่งบ่ได้หยัง แต่ฝั่งนี้เขาก็ เบิ่งเอาอยู่ครับแต่ว่าเหมือนกับราคามันถูกแต่ว่าเขาบ่กรีดครับบ่ได้เปิดหน้ายางมันพอเปิดอยู่ได้ครับนี่ แต่เขาบ่ได้เปิดครับ เขาบ่ได้เปิดหน้ายางครับใครว่าราคามันถูกเขาก็บ่คุ้มกันครับ มันบ่พอสิได้เขาก็เลยบ่เปิด ของผมก็มีต้นใหญ่แน่พอได้ อันนี้แน่มากข้างล่างอะ นี่ครับ ถ้ามันราคามันขึ้นก็สิได้ดูแลเอาอยู่ดอกครับพี่น้อง มันราคามันบ่ขึ้นมันก็เลย ได้ได้แค่ปลูกก็เสียเงินถิ่มซื่อๆครับกู้ธกสมาเอาซื้อไป มาปลูกเอาหาไร ก็เหลืออยู่หาเหลืออยู่สี่ไรหน้ามันเก่าไรครับเหลืออยู่สี่ไรก็ไปเฮ็ดเขาเฮ็ดเฮ็ดเขาเฮ็ดหยังครับเขาก็บ่ได้หรอกครับมันเป็นดิน ดินทรายครับมันบ่น้ำบ่ค่อยอยู่ นี่ครับ ก็ ถ้าบ่ราคาบ่ดีขึ้นก็คงสิได้ขายต้นนะครับ แล้วสิเอายูคามาปลูกครับผมว่าบ่ต้องดูแลหยังมากมายครับ ปลูกแล้วก็ ทิมไว้อย่างเดียวเจ็ดแปดปีนี่ก็ ตัดได้แล้วครับยูคาครับ พูดแล้วฮอดพูดแล้วครับพูดฮอดมอง โอ้เบิ่งก็ไกลอยู่ครับ พี่น้อง อันนี้ผมก็ซื้อไว้ครับ นี่ก็ที่ของผมเองคือ เขาแบ่งกันแล้วก็ซื้อของ ญาติพี่น้องแม่เนี่ยครับเป็นน้องแม่ซื้อ ของพี่ของน้องแม่ ของพี่สาวแม่อย่างงี้ครับ ซื้อ สามไร่สามหมื่น ของผมมันหกไร่ครับว่าหกไร่ผมซื้อไปหกหมื่นกว่า หกหมื่นมาหกหมื่นกว่าแล้วหกหมื่นเป๊ะๆนี่แหละครับ ซื้อแล้วว่าตอนนั้นก็โอ้จะเฮ็ดหยัง เจ้าของก็อยู่กรุงเทพอยู่ เลยปลูกยางทิ่มไว้ช่วงนั้นยางมันโลละหกสิบบาทครับ พวกขี้พวกหยังมันครับ แต่ทุกมื้อก็โลลดลงแล้วก็เลยบ่อยากเฮ็ดหยังเลย หกครับ มีคนดูแลแม่เฒ่าแห้งก็เลยบ่ได้เบิ่งได้หยัง ว่าสิมาไถมันก็บ่ ให้มันอยู่จั่งซี้ก่อนครับ ถ้าบ่อีหลีก็สิสิได้ต้นขายต้นนะครับ หาอะไรก็อาจใหญ่ๆก็สิได้อยู่ดอกครับ ตามว่า <laughs> นี่แต่ของเขาก็ใหญ่แล้วครับ แต่เขาบ่เปิดนาครับ เขาในราคาบ่ขึ้นนะครับ เขาก็เลยบ่เปิดนาบ่คุ้มกันครับ เขาเขาเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่าครับ ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อฝากกดติดตามด้วยครับ ช่องน้อยๆครับ พึ่งเฮ็ดครับ ขอบคุณครับ